แอบแอบพี่น้องพ่อกบเลยนะ
ไงกบบ่
นี่ไง
โอ้ยตามละ
พี่น้อง
หืม
นี่แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง
บานี่
ว้าย
ว่าสิสิบ่พอ มาจนได้มาเด้อบัดนี้ขวัญเอ้ย้
มาเด อมาเด้อพี่น้อง
ขวัญเอ้ยมาแล้ว นี่แต้มแรกมาจนได้ โอ้ก้อนเมฆขึ้นเป็นสั้น สั้นลมบ่น พี่น้องเป็นเส้นเลย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนมาต้นพาพี่น้องมาเลาะหากบกันน้องมาต้นเนาะ
หาน้าอยู่น่ากินกันครับ
อ่ะต้น
ห้อยปัญหาได้หรอ ที่ยังบ่
นี่บอก
ทำรุ่นน้ำกันครับปลาบ่อนอยู่ด้วยนะแต่ ถ้าบ่ได้กติจ้าปลาขอนนี่แหละ ปลาเพิ่นก็หาไปแน่แล้ว นำเดี๋ยวงานสุดท้ายมั่งนี่บกบ่ล่ะแล้ว
ตอนนั้นประมาณท่านบอก
อ่ะมาลุ้นกันครับพ่อแล้วบ่สแตน
โอ้
เราก็หมูอยู่แถวนี้
ทำให้กบหมู ง่าย นี่ค่ะไม่นี่พี่น้อง
เคยมาหาปีกายนี้เนาะได้อยู่ปีก่อน แถวนี้
หากัน
ป่ามื้อนี้ลมดีขนาดมื้อนี้ ลมหนาวขนาดเลยพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้ว แอบประเมินก็เอาพี่น้อง แต่ได้เขียดอีโมแล้วพี่น้อง นี่เขียดอีโมก็เอาพี่น้องแต้มแรก ห้อยนกมากิน ปลาคอน โอ้ยปลาบ่อนอยู่
ของคุณของปู
ไปรุ่นไปนำกันเรื่อยๆครับ ถ้าพ่อกบต้องขี้ไทยเบิ่ง
ทำไม่กบ
ตาก็ ให้เขียดอีโมพี่น้อง
พี่น้องเห็นปะ บ่เห็นไงกบก็เห็นไงเขียดอีโม่
ท่านแสง ฮึบ อัพ <laughs> ไอ้เขียดอีโม
นี่
เขาอยู่ในไง แต้มสอง
กบยังมันพ่ออยู่
กบท่านพ่อ อ่ะหาไปเรื่อยๆไม่ต้องมีกบหรอกพี่น้องแต้มหนึ่งแล้วพี่น้องเขียดหมูออกจากง่าย
ต้องมีดอก โม่ยังไงก็
กล้องถ่ายบ่ทัน
ขาดที่ขุบ
หัดขุบ เมื่อกล้องเห็น
เราเต้นบ่ได้เห็น มีแต่เขียดนี่บ่กบคือบ่เห็น
โม่ ยังไงเขียดโม่เถอะ
ที่สามโตเหรอเขียดหมูเฮา
นี่กับเขียดหน่อย
กับเขียดหน่อย กบยังบ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง
หลุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พ่อ
กบนี่จักอยู่หม่องใด งานมันใหญ่เนาะบ่ต้นเนาะ
นี่ ถ้าพ่อมองหนึ่งตัวหนึ่งก็
ก็คือ ต้องมี
พ่อหลายอยู่ แต่ต้องหาให้ได้แต้มแรกก่อน
แต้มแรกต้องได้ก่อนนะ
แต้มแรกสิมาบ่
บ่ได้ บ่ได้แต้มแรกก็แล้วเลย
ฮะ รุ่นน้ำกันค่ะเขียดโม่อีกแล้ว ผมไม่อยู่
คุมไว้อยู่
ใช่ จับจับจับ จับจับ โอ้เห็นหัวไปแล้ว
เห็นบ่
เหงาอยู่ ตัวเทิกวัน
ถือ
คางดำ
คางดำ
แต้มที่อะไรแล้วเห็นโมงครับ แต้มสี่แล้วพี่น้อง ตาตะกบแต้มกบยังมามา
แต่แต้มเขีย
ขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วเขียดโม่ แต้มห้าป่ะ สงสัยจะมีแตะเขียดอีโม่นี่แหละ
กบยังไม่เห็นอยู่ นี่บ่มีกบ
จะได้ชั่วเขียดอีโม่นี่หรอ เขียดหน่อยเนาะ
จ้ะ
แซ่บคือกันพี่น้อง
ถ้าเขาได้หลายได้ล่ะ
เอาได้หลาย
แต่ว่าซุปีมันก็มีได้กบ บ่มีหน่อยก็มีหลาย
ลงปุ๊บก็พอเลยแต่ก่อน ทีนี้ลงโดนเติบเหรอ
ต้นเติบยังพ่ออยู่พี่น้อง
พอจะเขียดอีโม
ถ้าถ้าพ่อก็คือพ่อเรื่อยๆถ้าบ่พ่อก็
มิด มิดจีดี
มิจิลี แล้วเลย
เคาะไปเรื่อยๆตามร่อง
หาพ่อ
ครับพ่อ แต่โซนนี้มีแต่เขียดอีโมเนาะ เขียดอีโมอีกน้องใส่ง่ายครับ
ต้น
พวกเป็นง่ายครบเนาะ
พี่น้องเห็นมั้ย
ใช่ จึ๊บ
เป็นเขียดนี่
โอ้แม่ใหญ่แต่แม่นี่
ขาเหลืองเออ
ขาเหลืองเลย แต้มที่หกแล้วไรรัวๆเลยบัดนี้ ง่ายเพิ่นง่ายเลยเนี่ย
น้ำแตกจั่วเลย
ไม่กบนี่ง่ายกว่านี้อีก ง่ายเขียด รัวๆเลยรัวๆเลยพี่น้อง
เห็นไหมก็รู้ตัวน้อย
ง่ายยัง เลิกมื่นบ่ให้หน่อย เห็นหมื่น ไปแล้วไปแล้วหมื่นขนาด <laughs>
กุกย่างขนาดเลยพี่น้องนี่
ชอบชื่อเนาะเห็ดหมื่น
เขียนมือก็มีไงนำคือสาพี่น้อง
เขาง่ายเบิด
กบเข้าไป
นั่งแต่กบพ่อว่าจะเขียดอ่ะ
นี่ได้กบอันนี้พี่น้อง แอบแอบอยู่ไหนเนาะแอบแอบ ถ้ามีก็ออกมาเด้อ
ลอง ลองลมยังเบิดอยู่
ถ้ามีอยู่ตรงไหนก็
ทันบ่ กำลังทายท้องฟ้าอยู่ แกนพ่อเขียดทันบ่
บ่ทันพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บก็แล่นออกไปโลด
ทันจัง จังทาเลย
เห็นซ้ำ
เจ้ายัง
ถ้าได้ออกจากไหน
นี่ฉันบ่
คือทางที่หลังทางตีนพี่ละ
หมักคุนี่เลย
แอบแอบพี่น้องพอกบเลยนะ
ไงกบอ่ะ
นี่ไง
โอ้เห็นแล้วล่ะ
พี่น้อง
หืม
นี่เต็มเลขมาแล้วพี่น้อง
บานี่
ว้าย
ว่าสิสีบ่พอ มาจนได้มาเด้อบัดขวัญเอ้ย้
มาเด อมาเด้อพี่น้อง
ขวัญเอ้ยมาแล้ว นี่แต้มแรกมาจนได้โอ้น้ำเต็ม น้ำเต็มเลย
น้ำเต็ม
เหี่ยว
ว่า ตัวมาแล้ว
ไม่ได้เขียดก็ได้กบหมานหมาน เริ่มมาแล้วพี่น้อง กบเริ่มมาแล้วแต้มกบ
หาแต้มเขียนเขาก่อน เขียนเขามันแล่นเข้าไปหา
เขียดมันบอกว่ากบอยู่นี่ เปลี่ยนกัน นะก็ง่ายเขียดอีโมกแล้วพี่น้อง ไหนล่ะ
นี่ทางเขาพี่ เดี๋ยวเขาจะมัน
เต้น
เดี๋ยวเขาเอาเก็บมันเขาใช้ก่อน ก็ได้ยางมาหาเดินเดินลงไปเลย
เก็บประเมินได้ ต้องมีทั้งกบทั้งเขียดบัดนี้พี่น้อง
เก็บอย่างเดียว
เล็กผสมน้อย เอ้ยไง โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ จับขึ้นมาสแตน แม่ใหญ่อีกแล้ว
ป่านนี้สแตนสิได้คานกันละบัดนี้
<laughs> แต่มารัวๆเลยบัดนี้
เฮงมากเลยนี่
จึ๊บอ่าเก็บแต้ม ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องต้องนี่คืออยู่
ค่ะน้องเที่ยงหลายๆถ้าที่เต้นนี่แนวเลย
ไปน้ำเฟืองหรอก
มันใจเอาไปแทน
นี่ดิเฮ้ย
ถึงบ่พี่น้อง
ถึกถึกถึก ตัวบักใหญ่เลย
มือเร็วแหงเว้ย
หมกตะปอดเลย
นี่โอ้ตัวไงหนึ่งพี่น้อง
ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ที่ตัวที่ออกจากไง่ตอนนั้น พอจนได้ มาแล้วมาแล้ว
มือนี่เร็วแหงเด้อ มือคนหากิน
ปล่อยงัวปล่อยควายมันเลี้ยงเลยครับท่าน พอแล้วพี่น้องเขียด
ตัวนี้ได้
อีโมบ่สแตน เขียดหมู
ตัวใหญ่เลย
โอ้รัวๆ
ตัวเหลืองเออเฮ้อเลย มาเด้อพี่น้องหาเขียดน้ำสแตนมาต้น
นี่
มันเป็นตามีลงตุกะ
พ่อเลยเล็บร่องนี่ ร่องนี่แสดงว่ามี
มี ต้องมี
ต้องปุบกับพ่อเลย
มันมันบ่เต้นนะมันบ่เต้นไปไกลปานใดเนาะบ่ต้นเนาะ
แม่มันหนาวอยู่
มันหนาวอยู่
ถ้าฮ้อนนี่ ซูนที่ซื้อไม่ได้เตียงหยาไม่ได้
โอ้ยหกปันหนีจ้างกันแนมบ่เห็น
แดดจังหน่อยก็แนมบ่เห็นเขียด
บ่เห็นแล้วเลย
เหลี่ยมตาไปเบิดเลยมืดไปเบิด
มืดเป็นนำกัน
เขียดพิงแดดไปน้ำพี่น้องหนาว บรรยากาศยามเช้านี่หนาวครับ เอามาหาตากแดดอาบแดดเนาะสแตน
ในแนวที่พ่อ
ให้น่ากินพร้อม อ่ารุ่นไปนำกันครับ
นางเที่ยงน้ำนี่
เราจะได้สิมันปันใดมั้งนี่ ครั้งที่สองเนาะหามาหา
จ้ะ
หากบไง หากบหาเขียดเขาไง หาอยู่หากิน ชาวบ้านเฮานี่แหละ พ่อ ไงเสร็จอีโมอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย บังไงดู โอ้กำลังหมูบอยู่ หมูบเป็นไง
มองตรงนี้
โอ้ตัวนี้คือไงเขียดอีโมตัวนี้ ตัวแม่ใหญ่
ขาเหลียงก็คือเลยพี่น้อง
การเลี้ยงอีกแล้ว เอาต้นพ่อเลยตัวมันนี่ เป็นไงคือกัน เห็นต้นนี้ เลี้ยงง่ายเพิ่น ง่ายหมกง่ายคือกันนี่ก็
ต้องใจ
น้องนี่
โอ้เห็นบ่ดอก
<laughs>
ก็หกแถว
เลี้ยงง่ายเพิ่นเอาบ่ทัน โอ้ง่ายหมกง่าย
สำคัญนี่แหละมั้งนี่
ว่าแต่ง่ายกบ เขียดอีโม่เต้นออก ฮะแดดลัดมาดู ง่ายใหญ่เลย ครับหยิบมาเนาะ หมุนไปเด็ดเด็ดนะนี่ เครื่องให้ออกกัน
ค่อยๆไป
ค่อยๆเปิดมาแบบ
อืม นี่หลายแมงหนอน
เตรียมคุกพี่น้อง เงียบเงียบตรงนี้ละ ลัดลัดช่วยกัน
นี่
ได้แล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> มาพอดพี่น้องทำ แต่เห็นก่อน
นะเห็นบ่ ตัวเป็นไงนึงสิ
ไงคือกันไงบอกไง นี่หาเรื่องไม่ห้อยคือกัน
พี่น้องบ่ได้เบิ่งน้ำดอกมือเร็วแฮง
แต้มรัวๆเลย ลีลาหลายก็บ่ได้พี่น้อง
บ่ได้
มาทันมัน
ถ้าแต่ให้พี่น้องแบบ สิให้พี่น้องมาคุบน้ำ
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้สับ เราแตนคุบดีกว่าเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
หายรุ่นนำกันยาวๆครับ
เห็นโม่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ส่วนมากแขดอีโม่
ปีได้หลายดอก
ฮัดสิบแต้มแล้วบ่เขียนโมเฮา
ได้แล้ว อ๋อ คิดแล้ว
สิบแต้มแล้วพี่น้อง ไอ้รุ่นไปนำกันยาวๆได้ชั่วหนึ่งแล้ว
ก่อน
ได้ชั่วหน่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ไอ้เขียดอีโม่
โมเมน
นี่ดีเจ้าเมื่อนบ่ ไงไง เออไงเขียดบกเมือนพี่น้องว่าแต่เขียดอีโม่ นี่ตัวบางไง เขียดบกเมือนลักษณะตัวเพิ่น
จำเกตดิโม
เมือนลึดๆได้เนี่ย
จับดีพอได้เด้
ถ้าถึงน้ำในแห่งไหลลึดๆ แตนครบแล้ว นอกจากไงบ่สแตน ไงบ่เลิก ขาเหลืองคือกันไง เขียดมีแต่ตัวใหญ่ๆกัน
ได้จักหาสิบโต พูดไม่เท่าหาย
ไปหน้าบ่ ทางพุ่นมีกบเด้อ โอ้ลมเย็นจ่อยๆมาแล้วมันแดดก็เริ่มร้อนแล้ว สวยมากกับ แดดร้อน
ถ้าได้กบสี่หาโตนี่
เข่งแม่บอกใหญ่พี่น้อง
เอาจับปลาจริงดีกว่า
ตัวเข่งกับแม่ใหญ่พี่
ตัวนี้
อ๋อไม่ไง อยู่ใต้เฟียงอยู่ตัวนี้
เดี๋ยว หาปลาก่อน
หาปลาขอนกันพี่น้อง เป็นปลาก็เอาปลาก่อนปะเนี่ย ปลา ปลากำลังแซ่บได้ปีนี้ช่วงนี้จ้ะ
ปลา
ปลามัน ให้กระปู แต่พอไง
แม่นแม่นง่ายกบบ่
เป็นอุปุบ่ เป็นไงบ่เคาะบังดู เป็นไงบ่
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เป็นไงบ่
สเตนก็บ่ฮู้ว่าแม่นง่ายกบบ่
อู้ หัวเป็นบ่
เฮ้ย
ที่ดิน
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง
แม่นบ่
เป็นบ่พี่น้อง
แม่นเห็นตาเพิ่นแล้ว
ว้าว
เห็นตาเพิ่นแล้ว อืม พอแล้วพี่น้อง โอ้ตัวบางใหญ่ไงไง
ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้
จะจะเลยพี่น้องไงนี่
เฮ้ย เห็นปะ
อืม เอาจับ
นี
โอ้
่
มาแล้
มาแล้วอยู่นี่นี่เอง
ว <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรก
ตัวใหญ่กว่าตัวแรก
กบแต้มสองเอามาแล้ว
มาแล้ว มาแล
เอาจนได้พี่น้อง
้วมาแล้ว กลัวปุ๊บก็เห็ดปุ๊บปุ๊บ
เฮ็ดเป็นอุปุอยู่ถ้าคนบ่สังเกตกับบ่ฮู้เลยเนาะ
บ้อง
ลงไปนี่
ไปแล้วพี่น้อง
เหี่ยวแตกจวก
เก็บเขียดใส่ก่อน
ทั้งเขียดเมินทั้งเขียดโม่
เขียดโม่
อ่า รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมาแล้วพี่น้อง
มีแหงขึ้นมาอีกแล้ว
ไปเบิ่งไงกบงามๆมึงดู
เลิกนึง
โอ้ย เป็นหมด ลักษณะเพิ่นเฮ็ดอุปุ
อย่างนี้ละ
เขียดโม่พี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง จับแล้ว ตึงเบาตัวบักใหญ่แล้ว
ลืมก็คือเลยเนาะ
ขาเหลืองเออ
จำโกเพลง
พ่อกบกับพ่อเขียดอีโม่พี่น้อง
ชัวไม่ก่อนเลิกคุณ
ร่องนี้อาจจะเป็นร่องเขียดอีโม่
ทางมีกบนะ
พ่อใหญ่หาอยู่ผลพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็เคลียร์กบเก่งขึ้นกันแต่
เอาไปใหญ่บ่มีหมดลูกไหม ลูกเลยบ่ยอม เขาตั้งรับไม่ก่อน
โอ้เครื่องบิน เครื่องบินอุบลไปแล้ว ไปสแต็ก
อ่ะ
อีโมอีกแล้ว
มาก
เก็บแต้มเรื่อยๆลองเขียดอีโม่ลองไง
ลองเขียนที่โม่
แดดเริ่มร้อนแล้วสวยแล้ว แต่พ่อง่ายแล้วพี่น้องไป
มาแล้วมันจะเจอมันจะเจอ
คอยจะเป็นยังไง อ่ะเปิดดู
เห็นแต่ตาอัน พอเห็นไหม
แล้วจะจะ จับ
ง่ายบักเลิกหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ้าบ่เอา
เสียมขว
เสียมสัว กบง่ายนี่โตเหลืองเออเฮอเลยพี่น้อง
มาแล้วแต้มสาม
นี่ ใหญ่กว่าแค่ที่โมหน่อยหนึ่ง
สามแต้มแรกเฮา
นี่กระกบคือกัน
สามแต้มแรกแต้มสอง
กระกบ
มาแล้วแต้มสาม หมานหมานพี่น้อง
สาวแตนว่ามันเป็นตามี
น้องนี่มีอีดีเนาะ ยังขวบรุดบสุดอยู่
สาวแตนถอยหลัง
รถไปนำกันยาวๆพี่น้อง
มันบ่เห็นเป็นอันนี้แล้วมันปิดพี่น้องต้องสูบ
ง่ายปิด
ต้องสูบ
ต้องต้อยโศกว่ะ
เป็น
พี่น้อง
เขียดโม่
เขียดโม่มาอีกแล้วพี่น้อง ไทย
รอดจาก
ไทยน้ำบ่ทันเลย ท่านหัน
ไม่รอดจากมือสแตนหรอก มือคือจะขาดมัน
โอ้แล้วพี่น้อง
จังโมงล่ะ
ช่วยมาเริ่มอ่อนแรงแล้ว
บ่ได้สแตนสิเอาห้าตัว
ตั้งเป้าไว้กบหาตัว
ตั้งเป้า กบห้าตัว
ได้แล้วสาม
ตอนนี้สาม
ได้อีกสองสิได้บ่พี่น้อง
อ๋อมาหาซอยสแตนนะ
ลุ้นไปนำกันครับ
ต้องมีต้องได้แล้วนะ นี่สแตนได้หลายแล้ว เนาะ
เติบแล้ว พอชั่วแล้ว แตนพ่อเขียดอีกแล้วพี่น้อง ง่ายๆบ่สแตน
ทำไมอยู่ในเสีย
เขียนโมมุม ลม เย็นช่วยๆอายุลมอยู่ น้ำกินก็ไม่ได้มาซ้ำพี่น้อง เพราะแต่ที่บ่อยากบ่หิว เริ่มร้อนมากก็หิวน้ำได้บัดนี้
บอกว่าต้นอยาก
ไป
โดนเลยโดนเลย โดนเลย
โอ้โห พอแล้วพี่น้องให้ตื่นเถอะตัวนี้
โดนเลย
จับเลย
อืม
โอ้
โอ้ยเพิ่นเลิกอยู่
มันกำลังจะออกตัวนี้
เพิ่นตื่นข่อยที่นี่
อืมมันจะออก ให้มันเลิกหนึ่ง
ปุ่น
ตื่นเสียง
ตื่นเสียม
โดดดงออกมาเลย
ถือซับซ้ำ
แต้มที่สี่ มาแล้ว
แล้ว มันจะมีมันจะมี ลงเมืองใดบ่พลาดเลย
กะแม่นสเตน มาต้น หาจนเมื่อยแล้วยังพอกบอยู่ <laughs>
เลิกป่านนี้มันมาทิ้งเห็นแล้วเฮ้อ
ไงดอก โผล่หัวออกมาพอจิโดดออกสิ
อืม
ตื่น
ตื่นเช้าเต้น
ยังเลิก
ถ้าชัวร์บ่ถึงก็คือบ่เห็นแห้ง
ถ้าจะกบ
เต้นบ่ได้เด้นี่ง่ายแห้ง
รับ ใน
พูดนะพี่น้อง อ้อยัน
เล็บเล็บคมบ่
อืม
มาแต่ไงกบ
ง่ายกบกับง่ายเขียดนี่ เลิกซ้ำกันนะโลด
ง่ายกันเกิดง่ายน้อยเด้พี่น้อง
โบ
ไม่เขียดอีโมกอะ
นี่เก็บซ้ำกบพุ่นล่ะ อืมนี่นี่ซ้ำกบ
แต่แต่เขียดอีโมก มันหมกป่ะเขาอยู่ยังไง
โม
เขียดหมก แต้มรัวๆพี่น้องเขียดโมก แต่พ่อง่ายเขียดอีกแล้ว มาแต่ง่ายกบป่ะ
อืม
ง่ายครับปานง่ายกบ
ตัวใหญ่เด้อยู่ในไงนี่ ลีลาไม่ได้เลย
โอ้ยไม่ง่ายเขียดโมก
มีแต่ตัวขาวๆ หากบที่นี่
ไหลรัวๆแต้มอีโม เขียดโม่หลาย เขียดโม่หลายกบจะบ่หลาย
กบกบมันย่านเขียนโม่
เอารุดไปนำกันครับอีกแต้มหนึ่งจะได้บ่
แต้มหนึ่ง แล้วแต้มที่หากบจน
จะได้อีกแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งพอแต่แต้มที่เอาหาแต้ม
ตั้งเป้าจะได้เป้าวะพี่น้อง รอรุดไปนำกันครับ พ่อง่ายเขียดอีกแล้วพี่น้อง แต่ด่าเพิ่นวะ เพิ่นหมูบซื่อตัวนี้ โอ้แต่จวกเลย ขาเรืองโอ้ยห้วย โม่ไหลรัวๆลองนี้มีแต่เขียดโม่พี่น้อง
มันแตง
ได้กบกับได้แต่เขียดมัน ขอแต้มเดียวก็บ่ได้เนาะ
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
ไอ้โม่รัวๆอีกแล้วสองตัวแล้วล่องนี่
โม้ได้โม้
ยกคู่กันแล้วบ่ เออเขียดตายกูมู <laughs> เครื่องโลได้มั้ง ทั้งเขียดทั้งกบ ได้อยู่เครื่องโลอยู่มั้ง อืมหมานหมานพี่น้อง
แต่ตัวงามๆเขียด
เขียดหลายกว่ากบมื้อนี้
อื่นคนหลายแห่นะ
ไม่เขียดอีโม่อะไรกัน
มันพี่น้อง
เอ้ ปึ๊บ เดี๋ยวลองนี่เขียดอีโม่อีหลีตัวนี้ ขาวจนพูน
เขียดโม่เขียดโม่พี่น้อง
แต้มเขียดโม่รัวๆ
จนกว่าจะได้กบเอ้า ลม
เขียดโม่เต็มถุงพอดี
ลมก็ดีลมดี
เขียดอีโม่หลายเนาะปีนี้
เขียด ลม
ลมเย็นดีๆ ตัวใหญ่
รอบสาม ว่าทั้งเครื่องมันไม่เขียด
อ่ะพอละพี่น้อง
เมียแล้วพี่น้องเที่ยงแล้วเนาะมาต้นนะ
เที่ยงแล้ว
เต้นก็ได้บักหลายเยอะ หูพี่น้อง โอ้ย ได้กบสี่โตน้องนั่นมีแต่เขียดโม่พี่น้องสแตนว่าจะเอากบหาโตบ่ได้ เมียแห้ง
อาจำนี่ก่อนมาเนี่ย
จ้าคลิปหากบไงสแตนก็ฝากไว้จำที่ละพี่น้องสแตนก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแตนมาต้นนะเด้อจ้าสแตนก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อค่ะที่เข้ามารับชมคลิปสแตนมาต้นจ้าคลิปนี้สแตนมาต้นกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับติดตามรับชมครับ พบกันคลิปหน้าครับ โชคดีมีเงินใช้สุขสุขคนครับสวัสดีปีใหม่นะครับล่วงหน้า หาอยู่แถวห้วย